อย่าไปไกลเด้อ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับผมนะ
เดี๋ยวไปบ้านลุงศรีก่อนเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไป บ้านลุงศรีนะครับ ไปดูระบบไฟฟ้านะครับ ว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมมานะครับนะเดี๋ยวตามแอดอดิศรกับแอดลูกี้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยครับไปดู บ้านลุงศรีกันนะจ๊ะ หลังจากที่เดินสายไฟมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ เกิดอะไรมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะครับ อืม โครงการต่อไปลุงศรีจะทำอะไรนะครับ มาดูนะครับสวัสดีครับ
ทำประตูให้เจ้หนูนาเพื่อนครับ
อ๋อเห็ดประตูทั้งเทิงนะแม่นบ่
ครับผม
อ๋อ นี่ลุงศรีจะทำประตูให้นะฮะ
จะสร้างเนาะ แต่บ่แม่นมาดอกว่า
<laughs> ได้การได้การ
โอ้นักไปให้หามตะเกียไปเช้านี้
อ๋อ นักแม่นบ่ครับลุง
โอ้สี่คนก็บ่ฮอด
โอ้โอ้ย
ไม่อย่างดีเนาะ
ไม้อย่างดีไว้อย่างนาเลยล่ะ
ว่าเพิ่นสิว่าเพิ่นสิให้ลูกน้องมาหามหรือได้หามให้เพิ่น
นี่ เออ
เอาตัวช่วยมาอีกผู้นึง
เอาเดี๋ยวขึ้นแล้ว
ครับลุง
ถ้าตัวช่วย
ขึ้นลูกน้องแห้งซังแล้วเห็นเนาะ
ถ้าแม่นตัวช่วยบ่มาอีกผู้นึงเฮ็ดทำบ่ได้อยู่เช้านี้
เออ เออ อันนี้จะเป็น รั้วบนบ้านเนาะ เดี๋ยวรั้วหน้าบ้านเดี๋ยวจะชวนลุงศรีทำ
ครับแล้วลูกซีที่เราเห็ดซ้อยครับ
อืมอืม
มาตัดไม้เสียงไผ่ผมนะครับไม่
ให้ให้ผมไข้หัวเข่าผมก่อน หัวเข่าบิด <laughs> เตะบอลแล้วเข่าบิดนะครับนะ
ครับ ครับ โอ้
ประมาณน่าสิประมาณ ทั้งหน้าสามหลังสามหก เอาสักแปดลำ
ครับ
เผื่อไว้ด้านข้างหน่อยนึง
ครับ ไอ้ดอกไม้มืดครับมันหลาย
เออ เห็ดหัวสวนดอกไม้
ครับ
มันจะบ่ต้องเหยียบดาวเรืองแล้ว <laughs> เบี้ยดาวเรืองสิตายเมื่อเพราะทุกคนไม่เห็นเบี้ยดาวเรืองนะครับ
สวัสดีครับ
น่า
ครับ
นี่มาดูลุงศรี
ถ่ายไปเลยครับ
ครับ อันนี้บ่แม่นลุงศรีอันนี้ลุงเดี่ยวอันนี้นะ
ลุงมี
ลุงเดี่ยวอันนี้นะ <laughs>
อาสามใช่ไหม ใส่เลยไป
เห็นช่างเดี่ยว อ่ามาทำอะไรครับเมื่อกี้เห็นช่างไฟมา
ทำไฟครับ
ทำไฟนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยแล้วนะ
ทำไฟลุงสี
จะไปทำตรงนู้นอีก
โอ้ช่างไฟลุงศรีนะฮะไปเบิ่งไฟดีก่อนนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูลุงศรีอีกรอบหนึ่งนะ
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนเป็นลูกน้อง
เดี๋ยวเราไปดู เราไปดูระบบไฟฟ้านะครับ ช่าง เดินสายไฟมาให้นะครับ โอ้ต่อ ขึ้นเถียงเรียบร้อยเลย อืม ก็เพิ่นมีท่อ พี อี ด้วยนะครับ ท่อ พี อี ก็เพิ่นสูบน้ำบ่ครับขึ้นใหญ่แท้ อืมน่าจะเก็บมานะครับ อ๋อ ต่ออันนี้ให้เลยเนาะพี่ช่างชาญเรานะครับ นี่มีสวิตช์ไฟให้พร้อม ติดจากหลอดอ้าย
หลอดเดียว
หลอดเดียวให้เนาะ แต่ว่ามีอันสวิตช์เอาไว้เสียบปลั๊กไฟเนาะ
ครับ ครับสวิตช์สองตัว
อ๋อเอ้ยพอดีไซส์นะครับ เพื่อลุงศรีเพิ่นอยากอ่า ต้มกาแฟกาแฟกินนะหรือว่า จะชาร์จโทรศัพท์นะครับ มีนะครับ ระบบไฟให้หลอดไฟหลอดยาวหนึ่งตัวนะครับ ยังเหลือตรงนี้ยังบริตั้มเนาะเออยังเหลือยังไม่ได้จำนะครับ นะขอต่อนะครับ
ยังไม่ฟังหรอ
อ่า
มีคนเป็นลืม
อ่า เป็นอันโอ้มีอันนี้นำสะพานไฟเนาะ อ่าใช้ตัวแบบแบบเก่านะครับแบบเก่าสะพานไฟนะครับ แบบนี้มีมาตั้งแต่สมัยดั้งเดิมนะฮะอยู่บ้านพ่อแอดก็มีแบบนี้นะฮะแบบนี้แหละครับ ใหญ่มาได้เพราะอันสะพานไฟแบบนี้แหละครับนะ มันยังไม่ได้ต่อนะครับ ยังไม่ได้ต่อสายเข้ากับตรงนี้นะครับ แล้วก็หลอดไฟหลอดยาวนะครับ หลอดยาวหลอดหนึ่ง ตรงนี้นะครับ ผมว่าสงสัยลุงศรีจะต้องหาเวลามาเมี้ยนเถียงใหม่นะครับ คราวนี้นะครับ ทำความสะอาดเถียงใหม่นะครับ ล้างเถียงนะครับ เก็บกวาดใหม่นะครับ เพราะว่าโครงสร้างเดิมยังแข็งแรงนะ แค่ของมันเยอะนะครับ ของลุงศรีเยอะนะครับ อาจจะ ทำความสะอาดใหม่นะครับ เก็บ เบิ่งแป้นเราก็แป้นบางใหญ่นะครับ แป้นกับแป้นแผ่นบางใหญ่นะครับ แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ อ่าทำความสะอาดใหม่ก็ขึ้นไปนอนข้างบนเถียงได้นะครับ หลอดไฟก็มีแล้วนะครับ นี่ ติดไว้ตรงนี้นะครับ ติดไว้ตรงนี้แหละนะครับ เพิ่นยังขาดอะไรอ่ะ ยังบ่มีไม้กวาดเนาะเท่าที่ผมเห็นนะ ยังบ่มีไม้กวาดนะครับ ไม้กวาดยังบ่มี ไม้กวาดไอ้ มะพร้าวกับไม้กวาดอ่าฟอยล์บ้านเราเนาะ นี่อันนี้เป็น อ่า หลอดไฟนะ หลอดไฟ อ่าเป็นแบบหลอดไฟ นะครับ อืม อันนี้แป้นทางขึ้นเพิ่นก็อยากดอกแหละจังหน่อยเนาะ อันนี้ก็ มอดจะกินแล้วนะครับ ไม้ ไม้ น่าจะโดนน้ำบ่อยนะครับ ซานเถียงเพิ่นนะครับ ตอไม้ก็ ดอกไปตามกาลเวลานะครับ นี่ก็ เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้เปลี่ยนทีหลังได้ เศษไม้ ลุงศรีน่าจะได้เยอะอยู่นะครับ เอามาทำ ทำเถียงนะครับ เศษไม้ นี่เพิ่นมีต้นมะขามนะ มันน่าจะเกิดเองนะต้นนี้นะ ต้นน้อยๆนี่นะครับ มะขามนี่น่าจะเกิดเอง อันนี้สงสัยเอามาไว้เห็ดเขียงบ่เนาะ เขียง เอาไว้เขียงเอาไว้หั่นบ่ ได้เถียง ได้เถียงกลับมาแล้วนะ มีไฟด้วยนะครับ ได้เถียงกลับมาแล้วมีไฟด้วยนะ ห้องน้ำก็ สามารถไปเข้า อ่า เห็นลุงศรีบอกว่าแต่ก่อนพี่หนูนายังไม่มาอยู่เนาะ แกไปเข้า รู้สึกจะบ้านญาติแกอยู่นู่นนะครับ เป็นญาติญาติกันเถียงนู้นนะครับ จะมีห้องน้ำนะครับ เห็นลุงศรีบอกนะ เข้าห้องน้ำปลดทุกข์นะครับ ถ้าปวดเบานี้เข้าป่าแถวนี้ก็ได้นะครับ โอ้หมากลิ้นไม้เราก็หลายครับ ข้างเทิงนู่นนะครับ เต็มเลยนะครับ หมากลิ้นไม้นะครับ ลิ้นฟ้า ลิ้นไม้ ลิ้นฟ้านะครับ นี่ก็อัปเดตบ้านลุงศรีให้ชมนะครับ เถียงนา เถียงนาลุงศรีนะครับ บ้านสวนนะ ต่อไปอาจจะเป็นบ้านสวนนั่นแหละนะครับ ไฟก็มีแหละเนาะ นะ ไฟก็มีแล้วก็สบายแล้วนะครับ คราวนี้นะครับ สะดวกสบายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ พัฒนาต่อไปนะครับเนาะ โอ้ ตรงนี้บ่มีเสาเนาะ อ๋อ มีแค่ มีแค่เสาอันนี้ แล้วก็เสา เสาข้าง บ่มีเสากลางไหมครับ เถียงนี้บ่มีเสากลาง อ่ะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ